กลุ่มพลังประชาธิปไตยไทยออสเตรเลียก็ได้ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงกงสุลใหญ่ไทยประจำมหานครซิดนีย์ค่ะโดยคัดค้านการพยายามเข้าแทรกแซงและการได้มาซึ่งอำนาจรัฐโดยไม่ผ่านวิถีทางประชาธิปไตย กลุ่มชาวไทยที่อยู่ในประเทศ Australia รวมตัวกันที่ก่อตั้งองค์กรสนับสนุนประชาธิปไตยของชาวไทยในนาม Thai Red Australia หรือพลังประชาธิปไตยไทยออสเตรเลียโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อเป็นศูนย์กลางของบุคคลที่มีจิตศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยและเพื่อดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของคนไทยในประเทศ Australia รวมไปถึงการต่อต้านระบอบอภิสิทธิชนและเผด็จการทุกรูปแบบที่มีอำนาจโดยไม่ผ่านวิถีทางประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้แสดงเจตจำนงไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ที่ผ่านมาซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่ภาพลักษณ์ของประเทศอย่างมากและยังขยายลุกลามส่งผลให้ประชาชนในชาติเกิดความรู้สึกแตกแยกแบ่งฝ่ายและหันมาทำร้ายกันเอง พร้อมกันนี้ยังได้ทำเป็นจดหมายเปิดผนึกยื่นต่อกงสุลไทยประจำนครซิดนีย์ลงวันที่ 28 ตุลาคม 2552 โดยเรียกร้องให้รัฐบาลไทยดำเนินการชี้แจงต่อสังคมในกรณีที่พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษทำการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญด้วยการแสดงความฝักใฝ่ ด้วยการออกมาแสดงความฝักใฝ่ทางการเมืองให้ร้ายพรรคการเมืองและประชาชนผู้เป็นสมาชิกซึ่งเป็นการขัดแย้งโดยตรงกับรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดแห่งราชอาณาจักรไทยตามเนื้อหาที่ระบุไว้ว่าด้วยข้อห้ามขององคมนตรีนอกจากนี้กลุ่มพลังประชาธิปไตยไทยออสเตรเลียยังประกาศจุดยืนว่าจะไม่ยอมให้ผู้ที่แสวงหาอำนาจในทางมิชอบทำร้ายประเทศไทยรวมทั้งจะรวมกลุ่มกับองค์กรอื่นๆทั้งในและนอกประเทศทำการต่อต้านทุกวิถีทางและคัดค้านไม่ยอมรับทุกสิ่งที่เป็นผลผลิตจากการก่อรัฐประหารรวมถึงต่อต้านการนิรโทษกรรมใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อลบล้างความผิดให้แก่ผู้ก่อการรัฐประหารโดยทั้งหมดเป็นไปเพื่อให้อำนาจนอกระบบหมดไปจากแผ่นดินไทย
โฆษกนปช.ยืนยันความพร้อมในการจัดคอนเสิร์ตที่จะมีขึ้นที่โบนันซ่าเขาใหญ่ในวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะคะโดยบอกว่าได้เตรียมการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับยืนยันค่ะว่าจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นายณัฐวุฒิ ใสเกื้อโฆษกกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติแดงทั้งแผ่นดินหรือนปช.ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการจัดงานคอนเสิร์ตเพื่อนร่วมร้องพี่น้องร่วมรบของคนเสื้อแดงที่โบนันซ่าเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2552 ซึ่งขณะนี้ทุกอย่าง